mu-X นะครับ อันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า The ONYX นะครับผม นี่ได้ภายในดำแบบนี้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูสภาพข้างในดีกว่า คันนี้ใหม่มากๆ ใหม่อีกแล้ว เข้าใหม่มาอีกแล้วนะครับ คันนี้ คันนี้ได้เป็นเบาะหนังภายในดำนะครับ เฉพาะ The ONYX นะ เป็นเบาะหนัง คูแม็กนะ เป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็เย็นด้วยนะ นุ่มมากๆ สุดยอด อันนี้เทียบเท่ากับรุ่นท็อปตัว ดี เอ ดี วี ดี Navigator นะครับ หรือกดปุ่ม Start กุญแจ keyless-go นะสำหรับตัวท็อปตัวนี้เนี่ย อ่ะ ครบครันเลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันเพิ่มเติมหน่อย อ่ะ อันนี้กระจังหน้ารมดำนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า LED แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับผม อันนี้ได้ แม็ก The ONYX นะ อันนี้ก็เรียกว่าสวยลงตัวเลยนะ แล้วนี่ก็จะได้เป็นสีดำทั้งคันอย่างนี้เลยนะครับผม สวยๆเลย แล้วก็คิ้วคาดหลังนี่ก็เป็นรมดำแบบนี้นะครับ ชุดแต่ง Onyx ทั้งคันสวยแบบนี้ลงตัวเลยนะ แล้วบอกคันนี้น่าใช้มากๆ ราคาลดไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียบร้อย แล้วได้สภาพแบบนี้ด้วย วิ่งต่อปีประมาณปีละหมื่นเท่านั้นเอง อ่ะ คันนี้เพิ่งเช็คระยะให้ประวัติครบพร้อมใช้งานเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวนั่งให้ดูกันหน่อยนะครับ อันนี้ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ อันนี้มี cruise control ล็อกความเร็วนะ ก็ขับทางไกลนี่ก็ได้เลย แล้วก็ได้พวงมาลัยฟังก์ชันนะ เพิ่มเสียงลดเสียง ปรับโหมดต่างๆนะครับ อันนี้ได้ตัว เนวิเกเตอร์ หรือระบบนำทางนะครับ และแน่นอนมากับกล้องหลังนะครับ อันนี้เป็นจอทัชนะ แล้วก็มีบลูทูธเรียบร้อย กระจกตัดแสงออโต้ ออปชั่นครบครัน ราคาลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเรียบร้อย อันนี้เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น เท่านั้นเองนะ ต้องบอกวิ่งน้อยมากๆ และเป็นเลขไมล์แท้นะครับคุณพี่ เป็นรถสวยไม่เป็นอุบัติเหตุนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังกันเพิ่มเติมนะ อ่ะเจ้านี่มีราวหลังคามาด้วยนะ ก็ขนของได้เลย เยอะแยะเลยนะ นี่ภายในใหม่มากๆนะ เราทำการสปาภายในภายนอกให้แล้วเรียบร้อย ได้ใหม่ๆพร้อมๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เราเพิ่งเช็คระยะให้ด้วยนะ ประวัติครบพร้อมใช้งาน นี่เรา detail เก็บงานนี่เก็บถึงด้านข้างอะไรอย่างนี้ สะอาดกริบแบบนี้เลยนะครับผม เป็นแบบนี้ทุกคันนะคุณพี่ เป็นรถสวยพร้อมใช้นะ อะไรเก็บให้ได้เราเก็บให้หมดเลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูแถวสามด้วยเพิ่มเติมนะครับผม จะจะบอกว่ามันใหม่จริงๆอ่ะเดี๋ยวผมเปิดด้านหลังเพิ่มแสงให้หน่อย อ่ะ ได้แบบนี้เลยจริงๆนะ ถ้าไม่เชื่อมาดูตัวจริงได้เลยนะครับผมมาทดลองขับมาดูตัวจริงได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู sizing กันนิดนึงนะ อันนี้มาพร้อมกับจอเพดานหลังนะครับ แล้วก็แอร์โดยสารหลังนะ อันนี้ก็มีแอร์สี่ spot แบบนี้นะครับผมอ่ะผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะ headroom เท่านี้ legroom เท่านี้นะ ก็กว้างสบายเลยนะ แล้วก็เป็นรถที่ไซส์ใหญ่ แล้วก็ได้ภายในดำอย่างนี้ก็สวยๆลงตัวเลยนะ แล้วยิ่งสีดำอย่างนี้ เท่ เท่โคตร อ่ะ อันนี้ผมนั่งให้ดูนะ ก็ headroom ประมาณนี้ก็พอดีขาก็ ไม่ติดเท่าไหร่นะก็เรียกว่าสวยลงตัว ครบคัน แล้วก็นั่งได้ไม่อึดอัดนะ เบาะข้างหลังตัวนี้ก็คำนา เรียกว่า ไม่แข็งเท่าไหร่อ่ะ ถ้าแบบเบาะตัวแถวสามส่วนใหญ่รุ่นอื่นก็จะแข็งกว่านี้นะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างนุ่มอยู่ เรียกว่านั่งได้อยู่ โอเคเลย ไซซิ่งดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วย หนึ่งจุดเก้า เอง และไม่อืดขนาดนั้นนะครับ เรียกว่าขับได้เลย โอเคเลย อ่ะ อันนี้สวยเดิมนะ สวยริบระยับอย่างนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ฝาหลังนะครับ อันนี้สีเดิมอย่างนี้เลยนะ ฝาหลังไม่ขยับเลยนะ รถสวยปิ๊งปิ๊งแบบนี้เลย อ่า อย่างนี้คือ body สวยนะครับ อ่า ผมพยายามเปิดทุกซอกทุกมุมให้ดูนะครับ เหมือนคุณพี่มาดูด้วยตัวเองนะ ไม่ว่าคุณพี่อยู่ไกลหรือต่างจังหวัดก็ดูคลิปนี้แล้วตัดสินใจได้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมพยายามเปิดทุกซอกทุกมุมให้ดูนะครับ อ่ะ ลูกศิษย์เปิดโปงนะครับ อันนี้ เปิดเม็ดสปอต อันนี้เป็นการตรวจโครงสร้าง body หลักนะครับผม อันนี้ถ้ามีรถมีชนมีอุบัติเหตุมาเนี่ย จะมีรอยเชื่อมรอยซ่อมรอยทำสีมานะครับ อันนี้สวยเช็คครับผม แล้วรถของเราเนี่ยตรวจโดยช่างมากประสบการณ์นะ ก่อนเรารับซื้อเข้าทุกคันเราตรวจตัว body แล้วก็ตัว เลขไมล์กับศูนย์ต้นทางทุกคันนะครับผมคุณพี่มั่นใจได้เลยนะว่าคุณพี่ได้รถสวยเลขไมล์แท้นะครับ แล้วเรายัง double check ตรวจกับ third party ด้วยนะครับผม ตรวจกับบริษัทตรวจรถชั้นนำนะเราตรวจกับทุกค่ายเลยนะเราได้เกรดสูงสุดนะครับ เป็นเกรดรถสวย ห้า ดาวนะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรามีใบ inspection report เป็นใบตรวจรถนะ คุณพี่มั่นใจได้เลยนะ ว่าเราขายรถสวยเป็นรูปธรรมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูกันเพิ่มเติมนะครับ อ่ะ เปิดเลยครับ อ่ะ อันนี้สังเกตนะครับ ซ้ายกับขวาเมื่อกี้ก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์ดูนิดนึงนะ แต่ซื้อกับเรามั่นใจได้เลยนะครับ คุณพี่ อันนี้เราพยายามเปิดให้ดูเห็นๆให้หมดนะครับ อันนี้เป็นการตรวจเช็ค ตรวจสอบสภาพนะ วงกบหรือเม็ดอาร์ตอย่างนี้นะครับ อันนี้ สังเกตซ้ายกับขวาก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะแต้มห่างหน่อย อันนี้ก็จะทีฝั่งนู้นจะเหมือนกันนะครับ แต่หน้ากับหลังไม่เหมือนกันนะ ครับผม ประมาณนี้ แล้วเราเพิ่งเช็คระยะให้พร้อมใช้เลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องน้องกันต่อนะครับ เปิดมาฝาเดิมนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะคะหน้าไม่มีรอยเชื่อมรอยซ่อมอะไรนะ สติกเกอร์อย่างเดิม ห้องเครื่องสีแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นสีพื้นโรงงานนะครับ ผมไม่ต้องตกใจนะ ว่า เอ้ยทำไมเป็นฝาดำแล้วทำไมอันนี้เป็นสีอย่างนี้นะครับ อันนี้เดิมๆโรงงานเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมมั่นใจได้เลยนะ รถใหม่นี่ล้านห้าสี่ต้องบอกอันนี้ประหยัดไปแล้ว เยอะมาก ลดไปกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแสนกว่าบาท กับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้เลขไมล์เพียง ห้าหมื่น กับปี สองพันยี่สิบ นะ เป็น mu-x Minor Change แล้วนะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า The ONYX นะ อันนี้ออปชันเทียบเท่ากับตัวรุ่นท็อป ดี เอ ดี วี ดี Navigator นะ แต่ได้ตัวชุดแต่ง Onyx รอบคันมาเพิ่มเติมนะ แล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับผม อันนี้ได้เป็นภายในดำด้วยเรียกว่าน่าใช้นะ กดปุ่ม สตาร์ท กุญแจ keyless-go ออปชันครบครันเลย Navigator cruise control ล็อกความเร็วขับออกต่างจังหวัดก็มีนะ ตัวนี้น่าใช้และสภาพแบบนี้หายากนะครับผมสำหรับ The ONYX ละเรามีหลายรุ่นนะ มีทั้งสีขาวสีดำ The Iconic ก็มี แล้วก็ตัว ดี เอ ดี วี ดี Navigator ก็มีนะครับผมราคาเราถูกต้องแน่นอนนะ มั่นใจได้เลยนะ ได้รถสวยเลขไมล์แท้ราคาดีนะครับผม อ่ะ คันนี้เพิ่งเช็คยางให้แบบพร้อมใช้งานด้วยนะ เรียกว่าน่าใช้มากๆเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ เรามีอัปเดตรถทุกวันนะครับผมรีบไปเรื่องสีกันนะครับ